มื้อนี้สิมาขอแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานมะพร้าวน้ำหอมกันจ้า ใช้ริบบิ้นความยาว 61 เซน กรรไกร ดิ้นทองที่เราใส่ขวัญบักพร้าวไว้แล้วจ้า เฮ็ดเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับใส่ดิ้นค่ะ ต่อไปเรามาพับลูกส้มกันเลยเด้อจ้า นี่ค่ะ ให้นำริบบิ้นมาพับให้ห่างกันประมาณ 3 เซนค่ะ นี่จ้า ให้ปลายห่างกัน 3 เซนเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งก็กดริบบิ้นให้เป็นฮอยเลยค่ะ พลิกกลับด้านใส่เส้นยาวอยู่ข้างบน เส้นสั้นอยู่ข้างล่าง จากนั้นให้ขึ้นฐาน 4 การขึ้นฐาน 4 เราก็จะใช้ทั้ง 4 เส้นนี้ค่ะ สานไขว้กัน อย่าลืมเด้อจ้าว่าให้ใส่เส้นยาวอยู่ข้างบน เส้นสั้นอยู่ข้างล่าง ให้เพื่อนสังเกตเบิ่งริบบิ้นดีๆค่ะ ถ้าสมมุติว่า วางริบบิ้นผิดทางมันก็จะเฮ็ดให้ผิดไปนำเด้อจ้า เส้นสุดท้ายค่ะ ให้ถอยหลังเข้าแบบนี้ แล้วก็ควักออกไป ดึงให้กระชับ หลังขึ้นฐาน 4 แล้วให้มาขึ้นฐาน 8 ค่ะ โดยการพับริบบิ้นเฉียง ให้เป็นลักษณะแบบในคลิปเลยค่ะ เส้นสุดท้ายให้สอดเพื่อเก็บ ขึ้นฐาน 8 เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราพลิกกลับด้าน จับมา 1 เส้นค่ะ จะเป็นเส้นใดก่อนก็ได้ 2 3 4 5 ไล่ไปตามลำดับเลยจ้า จากนั้นเส้นข้างล่างสุดให้วางลง แล้วก็เอาเส้นหนึ่งขึ้นมาทับ เฮ็ดไปจนริบบิ้นข้างล่างหมดค่ะ วางเส้นสุดท้ายลงที่อยู่ข้างล่างสุดนี่จ้า จากนั้นเส้นล่างสุดต่อมาให้สอดเข้าช่องที่ 1 ออกช่องที่ 1 เส้นต่อมาให้สอดเข้าช่องที่ 1 ออกช่องที่ 2 เส้นต่อมาให้สอดเข้าช่องที่ 1 ออกช่องที่ 3 ให้เพื่อนไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆจนครบ 4 เส้นจ้า สอดเข้าช่องที่ 1 ออกช่องที่ 4 จากนั้นตะล่อมริบบิ้นให้เข้ารูปจ้า พลิกกลับด้าน ดึงริบบิ้นให้กระชับทั้ง 8 เส้น ให้เพื่อนสังเกตว่ามีเส้นใดที่พลิกบ่จ้า ถ้าบ่มีเส้นใดที่พลิกเพื่อนก็ไปต่อขั้นตอนต่อไปเลยจ้า แต่ถ้ามีเส้นใดที่ยังบ่ทันได้เข้ารูปก็ ให้เพื่อนจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนเด้อจ้า นี่ค่ะ จากนั้นให้นับไปสี่เส้นแล้วก็พาดริบบิ้นไปจ้า เส้นต่อมาก็พาดลงช่องอีกช่องต่อมาเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ พาดไปเรื่อยๆ จ้า หลังจากหมดทั้งสี่เส้นแล้วก็จะเหลืออีกสี่เส้นที่เหลือ เส้นที่อยู่ใกล้ตัวเราสุดให้สอดเข้าช่องแรกจ้า เข้าช่องที่หนึ่งออกช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาสอดช่องที่หนึ่งออกช่องที่สอง เส้นต่อมาสอดเข้าช่องที่หนึ่งออกช่องที่สาม เส้นสุดท้ายสอดเข้าช่องที่หนึ่งออกช่องที่สี่จ้า จากนั้นพลิกกลับด้านแล้วดึงให้กระชับค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสอดเก็บเด้อค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตามลายจ้า นี่ค่ะ สอดเข้าตามลายไปจนครบทั้งแปดเส้นเพื่อเก็บริบบิ้นค่ะ ให้ริบบิ้นมันกระชับ เพื่อนๆ จะสามารถกระตุกริบบิ้นนิดนึงก่อนที่จะสอดก็ได้เด้อค่ะ เพื่อความกระชับของริบบิ้น แต่ว่าบ่ต้องดึงแน่นจ้า นี่ค่ะ เฮ็ดไปจนครบทั้งแปดเส้น เราก็สิเริ่มเห็นมะพร้าวเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อจ้า หรือว่าผู้ใดจะใช้สีเขียวที่เข้มกว่านี้นิดนึงก็ได้จ้า ใช้สีเขียวตองก็จะสวย แต่ว่าสำหรับมื้อนี้บักพร้าวตุ๊กมันเป็นบักพร้าวน้ำหอมลูกอ่อนๆ อยู่จ้า ก็เลยสียังบ่ทันได้เข้มปานใด สอดไปเลยจ้า จนครบทั้งแปดเส้น นี่ค่ะ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปดึงให้กระชับจ้า หลังจากที่เราเห็นว่ากระชับทั้งแปดเส้นแล้ว เรามาเก็บริบบิ้นรอบสุดท้ายกันอีกเทื่อหนึ่ง โดยการพลิกกลับมาแล้วก็สอดตามลายเหมือนเก่าเลยจ้า คลิปนี้ตุ๊กเป็นคนถนัดซ้ายเด้อค่ะ เพื่อนๆ ที่ถนัดขวาก็สามารถอ่านลายแกะแบบแล้วก็เอาไปเฮ็ดในรูปแบบของเจ้าของได้จ้า เพราะว่าการหมุนก็เหมือนสิไปในทางเดียวกันนี่ล่ะค่ะ แค่ว่าตุ๊กใช้มือจับในการเป็นข้างซ้ายจับค่ะ เทคนิคง่ายๆ ของการพับเหรียญโปรยทานก็คือว่าเพื่อนๆ บ่ต้องดึงริบบิ้นแน่นเด้อจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันสิพับค่ะ ถ้าริบบิ้นพับแล้วมันจะบ่สวยเนาะจ้า ถ้าดึงแน่น ถ้าดึงกระชับเกินไป มันก็จะเฮ็ดให้ริบบิ้นมันบ่โค้งอะค่ะ มันก็จะบ่สวย ดึงแค่พอกระชับก็พอ นี่จ้า ก็สิได้บักพร้าวเต็มลูกแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆหากรรไกรมาตัด จะใช้เป็นกรรไกรโค้งหรือว่ากรรไกรตรงก็ได้จ้า แต่ว่าถ้าเป็นกรรไกรโค้งปลายบางๆแบบนี้ เราก็จะสามารถตัดได้ชิดลูกกว่ากรรไกรที่มันหนากว่านี้เด้อจ้า ที่มันเป็นกรรไกรตัวใหญ่นะคะ ใช้ตัวน้อยมันก็จะชิดดูสวยงามกว่ากันจ้า คลิปนี้ตุ๊กบ่ได้พาเพื่อนๆเฮ็ดเร็วเด้อจ้า เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถเฮ็ดไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ก็สิได้บักพร้าวน้ำหอมแบบนี้ ต่อไปเรามาใส่ดิ้นกันเด้อจ้า ที่จะเป็นขวัญนะคะ หาอุปกรณ์ใส่ดิ้นมาจ้า แล้วเราเอาดิ้นเสียบใส่เลยค่ะ ขวัญบักพร้าวนี่จะเป็นขวัญสำเร็จเด้อจ้า ขวัญน้อยตุ๊กเอามาดัดแปลงใส่เอาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สอดลงไปเลยค่ะ ให้มันมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่จ้า เราจะดึงไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อมันหลุด นี่ค่ะ ก็สิได้ขวัญบักพร้าวแบบนี้ ต่อไปเด้อจ้า เราใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ดึงไปให้ตึงแล้วก็ตัด หลังจากนั้นให้มัดสองรอบค่ะ นี่ค่ะ ก็สิได้บักพร้าวน้ำหอมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า มือใหม่สามารถเฮ็ดไปนำกันได้เด้อค่ะ บักพร้าวน้ำหอมเต็มลูก